และนี่คือสี่ฮีโร่จตุรเทพในตำแหน่งของ offlane ที่สามารถใช้เก็บ rank ได้ตั้งแต่ rank bronze จนถึงร้อยดาว โดยจะมีตัวอะไรกันบ้างติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำฮีโร่ในตำแหน่งของ offlane ที่สามารถใช้ในการเก็บ rank ได้ตั้งแต่ rank bronze จนถึงร้อยดาว ซึ่งผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โดยตัวที่หนึ่งนั่นก็คือฟอเรนติโนนะครับ สุดยอด fighter ที่มีความสามารถในการดวลหนึ่งต่อหนึ่งดีที่สุดในเกม เรียกได้ว่าตัวของฟอเรนติโนถ้าเราช่ำมากพอเก่งมากพอปาดอกได้แม่นมากพอเนี่ยตัวของฟอเรนเนี่ยแทบจะไม่แพ้ใครเลยในเลนนะครับโดยตัวของฟอเรนเนี่ยเป็นฮีโร่ที่มี impact กับเกมเป็นอย่างมากเลยนะครับเรียกได้ว่าอยู่ในเลนก็ gank ยากยิ่งถ้าปล่อยให้ตัวของฟอเรนได้เข้า fight แล้วก็วงแตกกันแน่นอน ถือเป็นหนึ่งตัวละครนะที่สร้างประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการทำลายแผงหลังหรือละลายแผงหน้าฟอเรนติโนเนี่ยทำได้หมดเลยนะครับติดอยู่แค่ข้อเดียวนั่นคือฟอเรนติโนเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เล่นยากมากๆภายในเกมนี้เลยนะครับแต่ถ้าฝึกจนช่ำแล้วแล้วก็เก็บดาวได้ง่ายๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบผมขอแนะนำนี่เลยแอดมินต้น TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย ผมขอแนะนำนี่เลยแอดมินต้น TP7 เพจจริงผู้ติดตาม สองแสนขึ้นไปนะครับ ตุ่นมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยได้เลย จุ๊บวะตัวต่อมานั่นก็คือหยานั่นเองนะครับ โดยถึงแม้ว่าหยาใน patch นี้เนี่ยจะถูก nerf แต่ส่วนตัวนะผมก็ยังมองว่าเป็นตัวที่เก่งอยู่ดีนะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยเล่นช่ำมากพอปลด limit ตัวละครได้ ในช่วง late game เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่มีความสามารถในการล้วงแผงหลัง หรือปั่นป่วน teamfight ได้ดีมากๆอีกหนึ่งตัว ข้อเสียอย่างเดียวของหยาเนี่ยนั่นก็คือตัวของมันเนี่ยเป็นตัวที่ต้องใช้ item และเลเวลที่เยอะมากๆ ดังนั้นในช่วงต้นเกมนะหยาจะค่อนข้างเล่นยากนะครับ แต่ late game เนี่ยก็แบกได้เหมือนเดิม ตัวต่อมานะคือยีน่านะครับ สุดยอดฮีโร่สาย fighter ที่มีความสามารถในการ burst damage ที่รุนแรงมากๆ ค่อนข้างจะมีความหลากหลายในการ build item จะ build เป็น full damage ไปเลยเนี่ยก็แรงมากๆ หรือจะ build กึ่ง damage กึ่ง tank ก็ทั้งถึกทั้งแรง โดยจุดเด่นของยีน่านั้นก็คือความสามารถในการเติมเกมที่ไวมากๆ อีกทั้งยังมีความสามารถในการรับเลนที่โคตรจะแข็งมากๆเลยนะครับ แค่ยืนชาร์จ skill หนึ่งเคลียร์ creep ในป้อมเนี่ย creep ก็หมด wave แล้วหรือแม้กระทั่งการค้ำ fight หรือการดักพุ่มดัก kill เนี่ยยีน่าก็ทำได้ดีสุดไปเลยนะครับเรียกได้ว่าใน rank สูงๆแปดสิบ เก้าสิบ ดาวเนี่ยเจอเยน่าได้แทบทุกเกมเลยนะครับ แต่ในช่วง rank น้อยๆเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ค่อยเล่นนะผมไม่เจอเลย ตัวต่อมานะคือริกเตอร์นะครับสุดยอดฮีโร่สาย fighter ที่มีความครบเครื่องมันอย่างมาก เรียกได้ว่าทั้งถึกทั้งแรง มีความสามารถและความยืดหยุ่นในการเล่นที่สูงมากๆ จะเล่นเป็นตัวเปิดไฟให้เพื่อนก็ได้ หรือจะเป็นตัวปิด damage ให้เพื่อนก็ดี โดยลิกเตอร์เนี่ยมีความครบเครื่องมันอย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะความสามารถในการค้ำ fight ปั่นป่วนแผงหลังของศัตรูอย่าง carry และ mage เนี่ยลิกเตอร์ทำได้ดีโคตรๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าลิกเตอร์เนี่ยเป็น fighter ที่มีความครบเครื่องมากๆภายในเกม ROV เลยนะครับ ฝึกเล่นกันเยอะนะครับ ตัวนี้เก่งจริง แถมให้ตัวสุดท้ายเนี่ยให้ทุกคนฟังเสียงเราทายกันเอานะครับว่าคือตัวอะไร
I must bear the weight of my past.
และนี่ก็คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับ สาระดีๆ มีอีกเพียบ